ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับนู่นสายวิ่งอยู่เลย เดี๋ยวพอมันหยุดแล้วเราก็สับเลยนะ พอแล้ว ไรเกิน ครับนะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวเหยื่อ Hunter FX นะ ใน1แพ็คก็จะมีแบบนี้มี2ตัวแบบนี้ครับตัวนี้กระโดดได้ตัวนี้หางสายคล้ายๆ SC แต่ว่า action จะหนักมากเลยครับเหมาะสำหรับหมายรกๆนะอันนี้เราก็จะไว้ตีหมายโล่งๆหน่อยมานี่ดู action กัน ปึ๊บ นี่ครับมันก็จะโดดประมาณนี้นะ ดึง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 อย่างเงี้ย นี่มีเสียงด้วยนะ มาดูอีกตัวหนึ่งกัน ตัวหนึ่งโอ้โหเสียงลั่นครับ จะประมาณอย่างนี้เลย ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับหมายที่มันรกหน่อยนะ ตัวนี้มันจะใช้แต่หางทำงานครับ โอเคนี่สีสันเราก็จะตามนี้นะมี5สีนี้ ใน1แพ็คจะมี2ตัวนะครับแล้วก็จะมีตัวเบ็ดให้ตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมผลงานของผมกันของเจ้า Hunter FX กันตีง่ายครับตีไปแล้วก็แค่หมุนกลับแค่นั้น auto action ไม่ต้องเคาะไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นครับ โอเคมาติดตามรับชมผลงานว่าผมจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนกับเจ้า Hunter FX ไปติดตามชมกัน เอาทั้งสองอันตัวเลยเฮ้ย ใช่ ตึงมือ ตึงมือ กัดกลางน้ำเลยฮะ โอ้โห มาแล้ว นี่ ปลาช่อนไซส์สวยเลยครับ นี่ Hunter FX ครับกัดกลางน้ำเลยนะผมเห็นมันขึ้นจิบผมก็เลยลองตีดูผมก็ไม่คิดว่ามันจะกัดเนี่ยอ่างโล่งๆอย่างเงี้ย โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter FX นี่ ตีไปแล้วก็กอกลับเหมือนเราหมุนกบกระโดดกบไม้เฉยๆเลยครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter FX ถ่ายรูปครับ ปลาเล็กเยอะเนี่ยหรอ รอบที่แล้วแม่งใหญ่ๆอย่างนั้นเลย อุ้ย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  อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่วะ อันนี้ตัวใหญ่วะ
ใหญ่ กัดในน้ำด้วย
วิ่งละวิ่งละวิ่งละไปละ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับนู่นสายวิ่งอยู่เลยเดี๋ยวพอมันหยุดแล้วเราก็สับเลยนะ พอแล้ว ไกลเกิน ไกลเกิน เต็มปากฮะ Hunter FX ครับตัวนี้เป็น action กระโดดนะ อีกตัวหนึ่งในแพ็คจะเป็น action หางส่ายนะครับ นี่โอ้ตัวใหญ่เลยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับตีไปกอกลับแค่เรายกสายไม่ต้องให้มันเลี่ยน้ำนะมันก็จะโดดดึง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 มาเหมือนกบกระโดดเนี่ยครับ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับถ่ายรูปครับคันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันโคนอสเวท10 20แล้วก็สาย B2 โคนอสพัดนะครับ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter FX จุกรู
บอย บอย
บุบไอ้เหี้ยเฮ้ยอยู่หน้าแล้ว วิ่ง อุ้ยพันกันไปแล้วพันกันไปแล้ว วัดไปก่อนแล้วกันนะค่อยแก้ Hunter FX ครับพอกัดแล้วแม่งกระชากเลยนะนี่ ดูสายฟู่เต็มลอกเลย โอ้โหแกะไงล่ะทีนี้ ตาเอโอ้โห ลึกสุดขั้วหัวใจ โอเคหาครีมยาวครับตัวนี้ถ่ายรูปครับ Hunter FX เหยื่อยางกระโดดได้ดึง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  นี่ปลาช่อนมาอ๋อนี่นี่หว่า นี่มึงดูดีขนาดปลาธรรมชาติยังกินขนาดนี้เลยเนาะ เรียบร้อย นี่นะเวลาแม่งกัดไม่โดนปุ๊บ เราเหยื่อพวกเนี้ยเราหย่อนสายลงไปเลยครับเราหย่อนสายลงไปเดี๋ยวมันกัดใต้น้ำครับนี่สายผมวิ่งแล้วนะ ค่อยๆไปค่อยๆไป ไปแล้ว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 พอแล้วมั้ง เรียบร้อยครับ Hunter FX ใช้งานง่ายมากนะมันก็จะโดดเหมือน ไอเดียเนี้ยผมได้มาจากเวลาเราเก็บสายอะเก็บสายไวๆเพื่อที่จะตีซับมันกระดอนกระดอนดึงดึงมาแล้วผมเห็นปลามันชอบไล่กัดผมก็เลยลองทำมาดูใช้งานดีมากนะตรงเนี้ยผมตีกบยางไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะแม่งไม่กัดเอาตัวนี้มาตีแล้วมันกัดก็เลย มันเป็นบางหมายด้วยแหละครับฝากผลงานด้วยครับ Hunter FX ตัวนี้เป็นตัว action กระโดดครับ ถ่ายรูปครับ Hunter FX